ผีที่ต้นสมอ หลังหลวงพ่อโต ผมไปเดินเล่นแถวแถวสี่แยกบางขุนพรหม ไปสะพานเทเวศทีไร เห็นคิดถึงโรงเรียนเทียนทูปพลีที่นั่น โรงเรียนนี้ตั้งอยู่แถวๆที่เป็นโรงพิมพ์สารเสรี และไทย ซึ่งเป็นตัวเองไปนานแล้ว โรงเรียนเป็นห้องแถวไม้2ชั้น สอนจากป.1 ไปป.3 แล้วก็ไปเรียนมัธยม1ต่อได้เลย เพราะตอนนั้นยังไม่มีอนุบาล ไม่มีป.4 5 6 เหมือนกับสมัยนี้ นักเรียนที่โรงเรียนเดียวกันและยังจำเขาหน้าได้ก็มี ทวีเสตปุระ เคยเป็นจำอวดอยู่พักหนึ่งแล้วก็หายหน้าไป คือเสียชีวิตแล้วนั่นเอง สัมพันธ์ คุ้มสุวรรณเป็นลูกนายทหารเรือ ไม่เคยเจอหน้ากันเลยตั้งแต่ออกจากโรงเรียนไป กระสินจุลตามระ เป็นนายช่างใหญ่กรมโยธาเทศบาล กระสินเรียนหนังสือเก่ง ได้ที่หนึ่งทุกปี ดูเหมือนจบป.3 แล้วไปต่อวัดราชา แล้วก็ไปเรียนวิศวกรรมศาสตร์ที่จุฬา จนได้รับปริญญาแล้วก็รับราชการจนมาเป็นนายช่างใหญ่ หน้าโรงเรียนเทียนทูปพลีก็คือวังของเจ้าฟ้าบริพัตรที่ตั้งธนาคารชาติเดี๋ยวนี้ รั้ววังก็อยู่ในลักษณะเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมที่นกกระเรียนนับร้อย ที่เคยเดินเล่นริมริมรั้ววังภายในหายไปจนหมด โรงเรียนหยุดพักรับประทานอาหารกลางวัน ผมข้ามมาเล่นริมรั้ววัง นกกระเรียนมันก็มาอยู่ใกล้ๆ เลยเอื้อมมือไปจับปากมันเล่น ครูเห็นเข้าก็เรียกผมมาหวดก้นเสีย5 ที บอกว่า นกของเจ้าของนายอย่าไปยุ่ง จะถูกตำรวจวังจับเอาไปโบยได้ เพราะสมัยโน้นยังไม่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ติดติดกับวังบางขุนพรหมก็ถึงวัดเทเวศ ที่ตั้งกระทรวงสาธารณสุขในปัจจุบันนี้ ผมเคยเข้าไปวิ่งว่าวกับเด็กในวังและก็ถูกไล่ตะเพิดออกมาโดยตำรวจหญิงของวัง เขาจะเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่เจ้าเพื่อนคนนั้นมันบอกว่า นั่นแหละ ดุกว่าตำรวจผู้ชายเสียอีก ผู้หญิงอะไรไม่รู้ คอลำเป็นมัดๆหวดไว้สะบัดอยู่ในอากาศเสียงเฟี้ยวๆน่ากลัวจัง ผมกำลังวิ่งว่าวเพลินๆ เธอเอาไว้หวดเฟียบเดียวปานว่าวขาด ว่าวลอยไปลงแม่น้ำเจ้าพระยา คนวิ่งว่าวห่อสุดแรงเกิดออกจากวังไปยืนหอบอยู่หน้าโรงเรียน เหนื่อยแทบตาย เลยวังเทเวศไปก็ถึงวัดนรนาถ พวกเราเด็กๆไม่เรียกชื่อนี้ เราพากันเรียกว่าวัดทิ้งนองหน่อยในวัดนี้มีลานย่างหน้าโบสถ์ พันตำรวจเอกจรูญศรีมานนท์ ปริญญาและมงคลชัยบุรินทร์สมัยตัวกระเปียกเคยเล่นลูกหนังฟาดแข้งกันเสมอๆเลยวัดทิ้งนองน้อยไปหน่อยก็ถึงสะพานเทเวศนฤมิตร สมัยโน้นเป็นสะพานเหล็กมีหลังคาเหล็กโก้หรู สะพานนรรัตน์บางลำพูโก้ยังไง สะพานเทเวศนฤมิตก็โก้อย่างนั้น เลิกโรงเรียนก่อนกลับบ้านคราหน้าน้ำ เรามาแก้ผ้าว่ายน้ำดำผุดดำว่ายกันใต้ถุนสะพานจนเหน็ดเหนื่อยถึงกลับบ้าน คราหนึ่ง เด็กที่เล่นน้ำเกิดดำไปขัดกับตอใต้สะพานถึงตาย ชาวเรือแถวนั้นจึงคอยห้ามเด็กซนไม่ให้ลงน้ำ บอกว่ามีนางเงือก เข้ามาจากแม่น้ำเจ้าพระยา มาทำวังอยู่ใต้สะพาน นางเงือกจะเอาชีวิตเด็กซนอีก6คนจะได้ครบ7คน พวกเราจึงเลิกแก้ผ้าโดดน้ำที่ใต้สะพานเทเวศนฤมิตมาตั้งแต่ครั้งกระโน้น วันหยุดเมื่อไม่กล้าเล่นน้ำเราก็ยังมาวิ่งเล่นอยู่ริมคลองผดุงกรุงเกษมอยู่ดี เราวิ่งอยู่แถวซอย1และซอย2แล้วก็ไปริมต้นยางคอยเก็บดอกยางมาเป่าเล่นบ้าง เอากระเบื้องมาเราะให้เป็นลูกกลมๆเหวี่ยงลงไปในคลองให้มันอาศัยผิวน้ำบินไปฟากโน้น อันเป็นฟากที่ชาวบ้านเรียกว่าวังแดง คราวหนึ่งพวกเรากลุ่มใหญ่เหวี่ยงกระเบื้องเพลินไปเดินเหวี่ยงจากสะพานเทเวศไปทางหน้าวัดมงกุฎ ก่อนถึงวัดมงกุฎก็ต้องถึงวังแดงก่อน กระเบื้องเหวี่ยงบินไปถูกรั้ววังดังกล่าวเพราะเหวี่ยงกันทีละเกือบ10คน ตำรวจวังตะโกนลั่นจะจับตัวพวกเรา พวกเราก็แหกตาหลอกแล้วพากันวิ่งเข้าซอย2บางก็วิ่งไปทางวัดมงกุฎ ตำรวจก็เต้นเหย่งๆอยู่ฝั่งตรงข้าม วันเปลี่ยนแปลงการปกครองพวกเราก็ยังไปอยู่ที่โรงเรียนกันตามปกติ แต่ครูเทียนปิดโรงเรียนบอกให้กลับบ้านกันทุกคน อย่าไปเที่ยววิ่งเล่นซุกซนตามถนนใหญ่ ให้ไปสนุกอยู่ในวัดอิน นั่นแหละดีที่สุด พวกเราก็ไปวิ่งอยู่หน้าหลวงพ่อโต ตกสายๆมีเครื่องบินทิ้งใบปลิว พระในวัดท่านพากันขึ้นไปที่หลังหลวงพ่อโตเพื่อดูเหตุการณ์ที่หน้าพระบรมรูป พวกเราก็ตามพระขึ้นไปดู เห็นรถถังเล็กๆวิ่งกันขวักไขว่ ระยะนั้นเราไม่รู้หรอกว่า ประชาธิปไตยนั้นเป็นยังไง รู้แค่หิวก็วิ่งเล่นกันเท่านั้นเอง เรื่องสนุกที่หลวงพ่อโตวัดอินนี้ ผมเล่าไว้แล้วในหนังสือฟ้าเมืองไทยเล่มที่3และผีที่เจอคราวนี้ก็ไม่ใช่ผีตัวเดียวกัน เป็นผีคนละด้าน คราวที่แล้วเจอผีที่หลังหลวงพ่อโตด้านขวามือของท่าน แต่คราวนี้เป็นด้านซ้ายมือ ด้านขวาเป็นด้านทางบางขุนพรหม ด้านซ้ายเป็นด้านทางเทเวศ ต้นตรอกในวัดเป็นบ้านของถวัลย์วงเทเวศ เขาเคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเทียนทูปรีเหมือนกัน คุณพ่อของเขาทำงานรบราง กินเหล้าหน้าแดงแล้วใจดีนักหนา ถึงหน้าว่าวคุณพ่อของถวัลย์จะนำจุฬาใหญ่หลายตัว ไปขึ้นที่ถนนตัดใหม่ ก็คือถนนวิสุทธิกษัตริย์ปัจจุบันนี้แหละครับ พอจุฬาขึ้นโออา ปักเป้าของสมุยต่ายก็กระซิกกระซีตามขึ้นไปบนฟ้าทันที ถึงหน้าว่าวเราก็เลิกไปทางเทเวศหันมาวิ่งกันทางถนนตัดใหม่แทน บางก็ทำว่าวเล่นเองเอากระดาษหนังสือพิมพ์บ้าง ขอกระดาษว่าวจากผู้ใหญ่เขาบ้าง สำหรับผมมันไม่ค่อยมีเงินมาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็เลยเอากระดาษฟางในห้องส้วมที่โรงเรียนนั่นแหละมาเป็นว่าว ขึ้นดีเสียด้วยแต่มันเปื่อยเร็วไปคว้ากับใครเขา กำลังกระตุกมันๆกระดาษฟางขาดเบ้อเสียแล้ว ว่าวตกอย่างรวดเร็วสาวเก็บไม่ค่อยจะทัน ไอ้เรื่องเล่นว่าวเนี่ยเมื่อโตขึ้นหาเงินค่อยเหลือใช้ผมเคยไปซื้อทีเดียว10 กว่าตัว ได้หลอดเบอร์8โหลหนึ่ง เอาไปชักเล่นที่ศาลาสุขใจบางปูโน่นตั้งแต่บ่ายจนค่ำมืดเล่นเอาหายอยากเชียวครับ เมื่อเด็กๆผมได้ตังไปโรงเรียนวันละ2 ตังเท่านั้นซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอดบ้างขนมกุ้ยช่ายบ้าง กินตอนกลางวันตังหนึ่งเหลือไว้เย็น โรงเรียนเลิกก็ไปตลาดเทเวศบริเวณโรงหนังเทเวศในสมัยถัดมา แต่ยังเป็นห้องแถวไม้และมีหลังคาสังกะสีอยู่ ผมชอบกินเป็ดย่างเป็ดพะโล้อยากกินมากๆเข้าก็ไปยืนดูให้มันน้ำลายไหลเล่น เจ๊กคงจะอ่านสายตาผมออก จึงถามว่า เอ็งอยากกินเป็ดเหรอ ผมก็ตอบว่าอยากกินแต่มีเงินแค่ตังเดียวเท่านั้นเจ๊กหัวเราะฮ่าฮ่าบอกว่า ตังเดียวก็ขายวะ แต่เป็นคอเป็ดนะ ผมก็ส่งเงิน1 ตังให้เขา เขาก็สับคอเป็ดให้1 คอน้ำจิ้มพร้อม ผมก็แทะคอเป็ดเดินเข้าซอยเทเวศมาจนถึงบ้านหน้าวัดอินตรงเข้าครัวเอาน้ำจิ้มเป็ดและเศษที่คอที่ยังเหลือคลุกข้าวอร่อยเหาะไปเลยครับ เดี๋ยวนี้คอเป็ดแพงครับคอละ2 บาท3 คอ5 บาทก็ไม่ให้เขาบอกว่าภาษีขึ้นโว้ยอีกหน่อยต้องขายคอละ5 บาทละโว้ย คนพูดนี่ไม่ใช่เจ็กคนนั้นนะครับ เพราะแกตายไปนานแล้ว คืนที่ผมจะพบผีนั้นเนื่องจากโรงเรียนหยุดเทอมปลายปี ผมก็จากบ้านพี่สาวพี่เขยหน้าวัดอิน ไปเยี่ยมแม่ที่บ้านสามแหวนอำเภอราชคามแควน้อยอยุธยาโน่น ไปวิ่งเล่นที่ทุ่งนาเสียจนเกือบลืมกรุงเทพ ถึงเวลาจะต้องกลับมาเรียนหนังสือ ผมก็นั่งเรือบ่ายจากบางไทร มาเที่ยวนั้นนั่งเรือเขียวมาครับ เรือแดงที่ชอบนั่งเขาไม่ยักแวะรับหรือจะเห็นว่าเป็นเด็กตัวนิดเดียว แวะรับให้เสียเวลาก็ไม่รู้ แต่เรือเขียวซึ่งวิ่งช้ากว่าใจดี แวะรับเหมือนคนแก่ทั่วไปเป็นมิตรกับเด็กๆยังไงอย่างนั้น ผมลงเรือแดงก็ต้องมาขึ้นบกที่ท่าวัดสามพระยา แต่เรือเขียวไม่แวะท่านี้เขาส่งขึ้นที่ปากคลองเทเวศบอกว่าหากไม่ขึ้นที่นี้ก็ต้องไปขึ้นที่ท่าเตียนละ ผมก็ขึ้นท่าปากคลองเทเวศ เดินมาจนถึงสะพานถึงตลาดก็ไม่เจอคนรู้จักเลย ด้วยเวลามันก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มเข้าไปแล้ว หิวเต็มทนริมถนนหน้าตลาดก็มีข้าวต้มปลาขาย และร้านโทหยินที่ย้ายมาจากเชิงสะพานบางลำพูก็ยังไม่ปิด ยังขายบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวและข้าวหน้าเป็ดอยู่ ผมไปมองดูๆก็เห็นมีคอเป็ดอยู่คอเดียวจึงให้เขาสับคอเป็ดใส่ข้าวสุกกลายเป็นข้าวคอเป็ดอร่อยหนักหนา กินแล้วก็หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กเดินเข้าตรอกหลังตลาดเทเวศเพื่อมาเข้าวัดอิน ทางบ้านถวันวงเทเวศ ทุกบ้านดับไฟเงียบคงจะหลับกันหมด สมัยโน้นคนกลางคืนไม่เห็นค่อยมี ตลาดเทเวศก็ยังไม่มีโรงหนัง ผมเดินผิวปากไปเรื่อยๆ หมาก็เงียบครับ ทำไมมันถึงได้วังเวงหนักก็ไม่รู้ พอสุดตรอกจะออกหลังวัด ผมก็เดินมาทางซ้ายมือของหลวงพ่อ เดินใกล้เข้ามาแล้วก็แหงนหน้ามองพระเศียรหลวงพ่อโตซึ่งเคยมีไฟฟ้าสว่างอยู่ แต่คืนนี้กลับไม่มี หลอดไฟอาจจะขาด ผมนึกอย่างนั้น พอเดินใกล้ต้นสมอ ซึ่งขึ้นอยู่บันไดด้านซ้าย ผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะอยู่บนต้นสมอจึงหยุดเดินเล่นแล้วก็แหงนดู ตอนแรกก็ได้ยินแต่เสียงหัวเราะคิกๆแล้วก็ยังมีภาพชัดขึ้นเป็นหญิงสาวนั่งชิงช้าซึ่งผูกกับกิ่งสมอนั้น เธออุ้มเด็กไกวอยู่บนชิงช้าร้องเพลงหญิงหญิง ผมก็ยืนอยู่ที่ถนนเล็กๆมันก็ไกลจากชิงช้าพอควร แต่เมื่อก้าวขาไม่ออก ทำไมชิงช้าจึงได้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้มาจนแทบจะแตะตัวกันได้ ชิงช้าใกล้ผมเที่ยวแรกหญิงคนนั้นหน้าตาก็เป็นคนดีอยู่หรอกครับ แต่พอแกว่งใกล้เข้ามาอีกที ตาโบ ไกวไปอีกกลับมาก็สวยอีกนั่นแหละ กลับมาอีกทีไม่มีศีรษะครับแต่ยังอุ้มเด็กอยู่อย่างนั้น เจ้าหนูน้อยกวักมือเรียกให้ผมขึ้นชิงช้าไปเล่นกับมัน ชิงช้าโลกลับไปผมก้าวขาไม่ออก แต่มือขยับมาเจอเหรียญหลวงพ่อโตที่ห้อยคออยู่ได้จึงนึกคาถาที่หลวงโตให้ท่องไว้มาจึงท่องทันที พระอรหังเคาะงอพุทธมนุ สิ้นคาถาเท่านั้นแหละครับเสียงร้องอย่างโหยหวนก็ดังขึ้น และชิงช้าก็ไม่เข้ามาใกล้ผม เห็นแต่ผีแม่ลูกอ่อนนั่งบนชิงช้าโคนต้นสมอเฉยๆ เธอร้องครวญครางเหมือนกับได้รับความเจ็บปวดและทรมานเป็นที่สุด อีตอนนี้ผมก้าวขาออกจึงวิ่งเลิศไปบ้านพี่ที่หน้าหลวงพ่อโต ตบประตูเรียกเป็นการใหญ่เพราะเขานอนกันหมดแล้ว เมื่อพี่สาวพี่เขยตื่น ผมก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่พบให้เขาฟัง พี่สาวจึงว่าที่ตรอกเทเวศนั้นมีคนท้องตายทั้งกลมเขาเอาศพไปเผาที่วัดใหม่ แล้วผัวก็ย้ายบ้านจากตรอกเทเวศไปอยู่ที่ต่างจังหวัด ผีตายโหงไม่ได้ไปด้วย จึงมาปรากฏตัวบ่อยๆ ดึกๆไม่มีใครเขาเดินกันหรอก เจอกันบ่อยๆจนหัวโกรนไปแล้วก็หลายคน แต่ผมเจอไม่ยักกับหัวโกนครับ แต่อีกไม่ช้าต้องโกรนแน่เพราะมันชักร่วงมากขึ้นทุกทีทุกที มันโกรนเมื่อไหร่ ผมจะได้มาบอกนะครับ จบ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน นอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้วกัน